สำนวนไทยที่ว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ซึ่งหมายถึงการที่ผู้มีอำนาจจะพูดจะว่าอะไร แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผู้น้อยก็ต้องคล้อยตามไปด้วย เพราะความกลัวหรือความที่อยากประจบเอาใจนั่นเอง ในประวัติศาสตร์จีนก็มีสำนวนหนึ่งที่ใกล้เคียงกัน ชี้กวางเป็นม้าจะเป็นยังไงมาดามจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หลังจินซีฮ่องเต้เสด็จสวรรคตแล้ว เจ้าเก่าขันทีจอมขี้โกงผู้มากไปด้วยอำนาจ ก็ปลอมพระราชโองการแต่งตั้งโอรสที่ไม่เอาไหนอย่างหูให้ขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ที่สองของราชวงศ์ฉินแทน แล้วกุมอำนาจทั้งหมดไว้ที่ตัวเอง วันหนึ่งเจ้าเก่าต้องการทดสอบบารมีของตนกับฮ่องเต้หูให้ ว่าใครจะเรืองอำนาจมากกว่ากัน จึงเดินจูงกวางเข้าไปที่ท้องพระโรง พร้อมกับกราบทูลฮ่องเต้ว่า วันนี้วันดีข้าขอเอาม้ามาถวายพระองค์พะยะค่ะฮ่องเต้หูให้ได้ยินก็หัวเราะคำโตเสียงดังออกมา <laughs> นั่นม้าที่ไหนกันท่านเจ้าเกาที่ท่านจูงมามันคือกวางต่างหาก เจ้าเกาไม่ได้ว่าอะไรทำหน้านิ่งๆก่อนจะพูดขึ้นว่า นี่มันม้าพะยะค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าเป็นกวางก็ลองถามขุนนางทั้งหลายดูก็ได้ เหล่าขุนนางเมื่อได้ยินก็พร้อมใจกันตอบว่า นี่คือม้าแน่นอนพะยะค่ะ มีขุนนางเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ยืนยันตามฮ่องเต้ว่ามันเป็นกวาง หลังเหตุการณ์ในท้องพระโรงผ่านไปเหล่าขุนนางผู้ซื่อตรงที่บอกว่าตัวที่จูงมานั้นเป็นกวาง ต่างก็ทยอยเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งสิ้น และนี่คือเรื่องจริงที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จีน ที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อประดับความรู้ แต่โปรดอย่าได้ทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ